การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นการต่อสู้กันระหว่างโจไบเดนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องฮะประเด็นโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมย้ำอยู่เสมอสหรัฐอเมริกาเปิดยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามทางอาวุธโดยมียุทธศาสตร์สำคัญคือ นะครับชาตินิยมนะครับแล้วก็การเลือกตั้งจะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในระหว่างนี้ทำให้สถานการณ์ของโลกจึงตกต่ำลงมาเรื่อยๆทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเสร็จลงไม่เกินสองเดือนนั่นหมายความว่าประมาณวันที่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะ ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นประเด็นร้อนๆทางการเมือง นะครับการต่างประเทศเรามาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนว่าตอนนี้ปรากฏการณ์การต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ Goldman Sachs ฮะรับ ผิดคดีคอร์รัปชันชุนกรณีกองทุน วัน เอ็ม ดี บี เอ็ม ดี บี หรือ One Development Berhad ของมาเลเซียยอมจ่าย สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบริษัทลูกของ วานิชธนกิจชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับ Goldman Sachs ได้ยอมรับความผิดต่อข้อหาสมคบคิดและละเมิด นะครับต่อต้านการทุจริตของสหรัฐอเมริกาด้วยการ ฉ้อฉลครั้งมโหฬารเกี่ยวกับ กองทุนมั่งคั่ง วัน เอ็ม ดี บี นะครับของมาเลเซียหรือ One Development Berhad สำหรับมาเลเซียตอนนี้ นะครับเรื่องกองทุน วัน ดี บี ก็เป็นกองทุนที่ใช้เล่นงานนายกรัฐมนตรีปัจจุบันซึ่งเกี่ยวข้องกับ อันวานะครับ ทำให้ส่งผลต่อการเมืองตอนนี้ก็รายงานว่ามาเลเซียก็จะมีการประกาศสภาวะฉุกเฉินเพราะว่าโควิด สิบเก้า ติดอย่างหนักประกอบกับนาจิบราซักต้องการจะเป็นนายกรัฐมนตรี สถานการณ์ในมาเลเซียกำลังเป็นไปด้วยความตึงเครียดนะสิ่งที่เราเห็นประการหนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ใต้เริ่มดีขึ้นนะครับไม่มีการแทรกแซงจากมาเลเซียเข้ามายังฝั่งประเทศไทยที่เราเห็นอีกประการหนึ่งก็คือว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครมักจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นในภาคใต้เสมอ นะครับซึ่งตอนนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเจ้าที่ของรัฐได้มีการเตรียมพร้อม นะครับรับมือเรื่องของสถานการณ์ในภาคใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์จึงเริ่มดีขึ้น โดโกตูเตเต้ยอมจ่ายหนี้ค้าง สิบเก้าจุดสองเก้า ดอลลาร์ให้ กาชาสปินนะครับหลัง หยุดโควิด สิบเก้า รอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโรโกตูเตเต้นะครับยอมจ่ายเงิน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเปโซนะครับหรือ สิบเก้ ก้าจุดสองห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับที่ค้างอยู่กับกาชาดฟิลิปปินส์นะครับหลังจากหน่วยงานหยุด ตรวจโควิด สิบเก้า ก็ยอมจ่ายเพราะว่าต้องใช้เงินส่วนนี้ นะครับ ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับในสหรัฐอเมริกาก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุบสถิติ แปดจุดสาม หมื่นคน นะครับนักวิจัยเตือนสหรัฐอเมริกาอาจจะดับถึง ห้าแสน คนในเดือนกุมภาพันธ์ นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้น แปดหมื่นสามพัน คนนะครับ ต่อวันนับเป็นสถิติรายวันที่สูงที่สุดที่มีการยืนยันผู้ป่วยนะครับคนแรกเมื่อเดือนมกราคมขณะที่ นักวิทยาศาสตร์เตือนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอาจจะทะลุถึง ห้าแสน คนในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า เว้นเสียแต่ชาวอเมริกันจะหันมาสวมหน้ากากนะครับกันเกือบทั้งประเทศนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็กำลังหนักนะครับ ในฝรั่งเศสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้ทะลุ หนึ่งล้านคนเข้าไปแล้วนะครับยอดป่วยรายวันทะลุ สี่จุดสอง หมื่นคน นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ในฝรั่งเศสทะลุ หนึ่งล้านคนนะครับซึ่งเป็นอันดับ เจ็ด ของโลกและเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อ รายวันสูงสุด สี่จุดสอง หมื่นคนนะครับรัฐบาลฝรั่งเศสนะครับมียอดติดเชื้อรายใหม่ สี่หมื่นสองพัน กับ สามสิบสอง คนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ตัวเลขสะสมเวลานี้อยู่ที่ หนึ่งล้านนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น กับ เจ็ดสิบห้า คนยอดผู้ติดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับรวมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปด คนนะซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่า สหรัฐอเมริกานั้นรั้งอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีผู้ป่วย แปดจุดสี่ ล้านคน อินเดียอันดับสองแล้วนะครับ เจ็ดจุดแปด ล้านคน บราซิลอันดับสาม ห้าจุดสาม ล้านคน รัสเซีย หนึ่งจุดห้า ล้านคน และอาร์เจนตินากับสเปน ประเทศละ หนึ่ง ล้านคนเศษนะตอนนี้ก็ฝรั่งเศสกำลังไต่ขึ้นมา เป็นอันดับเจ็ดของโลก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เตรียมส่งนะครับเรือยามฝั่งประจำการแปซิฟิกนะรับมือกับจีนนะ สหรัฐอเมริกาเตรียมตรวจส่งเรือตรวจการเคลื่อนที่เร็วนะครับของยามฝั่ง <coughs> เข้าประจำการในภูมิภาคแปซิฟิกตะวันตกเพื่อปฏิบัติการ ภารกิจนะครับด้านความมั่นคงโดยอ้างถึงพฤติกรรมการคุกคามเรือและการทำประมงที่ผิดกฎหมายของจีน โรเบิร์ตไร โอไบรอันนะครับที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริการะบุว่าหน่วยยามฝั่งที่มีแผนประเมินค่าใช้จ่าย นะครับสำหรับปีงบประมาณปีหน้าเพื่อส่งหมู่เรือนะครับเคลื่อนที่เร็วไป ยัง อเมริกันซามัวนะดินแดนของสหรัฐอเมริกาในแปซิฟิกใต้นะครับซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจะดำเนินการกดดัน จีน นะครับสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะแทรกแซงกิจการภายในของแต่ละประเทศนะครับโดยอ้าง democracy หรือประชาธิปไตยโดยมีงบประมาณผ่าน เอ็น จี โอ นะครับในการรณรงค์เรียกว่าสภาคองเกรสไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch Anti-List นะครับและองค์การอื่นๆนะฮะก็ได้รับเงินจากทางสหรัฐอเมริกานะครับโดยมีพ่อมดทางการเงินเป็นผู้ประสานงาน หรือว่าจอร์จโซรอสนั่นเอง ในขณะที่เกาหลีเหนือเตือนฝุ่นเหลืองนะครับ จากจีนอาจนำพาโควิด สิบเก้า และพลเมืองเก็บตัวอยู่ในแต่ละประเทศ นะครับรัฐบาลเกาหลีเหนือแจ้งเตือนประชาชนให้เก็บตัวอยู่ในบ้านนะครับเนื่องจากฝุ่นเหลืองซึ่งถูกกระแสลมพัดมาจากจีนอาจนำพาไวรัสโควิด สิบเก้า มาติดด้วย หนังสือพิมพ์โรดองชินมุนนะครับซึ่งเป็นสื่อของพรรคแรงงานเกาหลีเหนือรายงานว่าโควิด สิบเก้า ยังคงแพร่ระบาดในทุกภูมิภาคของโลกมาตรการที่ครอบคลุมในการรับมือฝุ่นเหลือง จึงมีความสำคัญยิ่งกว่า <coughs> ที่เคยเป็นนะฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่ง ในขณะที่ รายงานว่ารัฐบาลของอังกฤษนะครับโควิด สิบเก้า กำลังกลายพันธุ์ <coughs> พบการระบาดระลอกที่สองตายเร็วกว่า ระลอกแรก นะครับ เผยรายงานของศาสตราจารย์นะงานวิทยาศาสตร์ถึงโรงพยาบาลของ อังกฤษพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กำลังกลายพันธุ์แต่ขณะนี้นะครับ ยู เค ยังไม่สามารถที่จะศึกษาความสำคัญของการกลายพันธุ์อย่างลึกซึ้งนะครับ พบอาจทำให้ติดเชื้อเร็วขึ้นและตายเร็วขึ้นกว่าระบาดรอบแรกนะครับเว็บไซต์ The Daily Mail และ Mirror รายงานว่าที่ปรึกษา เชื้อไวรัสนะครับทางเดินหายใจนะครับพันธุ์ใหม่และก็ได้มีการอุบัติใหม่ นะครับขึ้น ในอังกฤษส่งรายงานถึงราชอาณาจักรเมื่อ ยี่สิบห้า สาม ตุลาคมระบุเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับกำลังกลายพันธุ์กลายเป็นเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ติดเชื้อง่ายขึ้นแต่ขณะนี้สหราชอาณาจักรยังไม่มีความสามารถที่จะศึกษาวิจัยการกลายพันธุ์เหล่านี้ของโควิด สิบเก้า ในเชิงลึกและไม่เข้าใจถึงอันตรายโควิด สิบเก้า ที่กำลังกลายพันธุ์ บรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับที่ทำงานก็เป็นกลุ่มที่ปรึกษานะครับทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลของสหราชอาณาจักรระบุว่ามีความเป็นไปได้นะครับที่การกลายพันธุ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะทำให้เกิดการระบาดง่ายขึ้นนะตอนนี้ก็อย่างไรก็ตามอัตราเฉลี่ยการเสียชีวิตระหว่างนี้โควิด สิบเก้า ในระลอกสองนั้นอาจ อธิบายได้ถึงอัตราการเสียชีวิตที่ลดลงเนื่องจากการศึกษาพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นทำให้ผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยรายป่วยมากขึ้นและก็มีอัตราการเสียชีวิตน้อยลงนะจากการ ศึกษามาแล้วนะก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะแก้ปัญหา นะครับแต่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่โค้งสุดท้าย การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการะหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนตอนนี้ก็ปรากฏว่าเร่งหาเสียงกันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวนะครับทรัมป์นะครับเดินหน้าหาเสียงนะครับใน รัฐสำคัญในฟลอริดาโจมตีโจไบเดนกรณีที่มองว่าลด การพึ่งพาน้ำมันส่วนโจไบเดนก็มุ่งโจมตี สมรรถภาพการจัดการเรื่องโควิด สิบเก้า เผยหากได้เป็นประธานาธิบดีก็จะแจกวัคซีนฟรี นะครับทรัมป์ประธานาธิบดีผู้แทนพรรครีพับลิกันลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ปราศัยนะครับหาเสียงที่ The Village นะครับ ประชาชนผู้สูงอายุนะครับใน วันเดอร์เคาน์ตี้นะครับรัฐฟลอริดา โดยกล่าวโจมตีโจไบเดนรองประธานาธิบดีจากการที่ดีเบตนะครับกรณีที่ไบเดนระบุว่าหากได้เป็นประธานาธิบดีจะนำประเทศลดพึ่งพาน้ำมันนะครับเนื่องจากพลังงานที่ก่อให้เกิดมลพิษสูง และมุ่งส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนที่เป็นพลังงานสะอาดแทนทรัมป์ก็กล่าวว่านะครับโจไบเดนมีความคิดที่ผิดพลาดร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ขึ้นเวทีดีเบตเนื่องจากหลายรัฐอย่างรัฐเท็กซัส โอคลาโฮมานะครับโอไฮโอและ เพนซิลเวเนียมีเศรษฐกิจแบบพึ่งพาอุตสาหกรรม และ ผลิตน้ำมันดิบนอกจากนี้ยังระบุว่าโจไบเดนตั้งใจหยิบยกประเด็นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขึ้นมาหา พูดนะครับเพื่อให้ทุกคนหวาดกลัว ไม่กล้าลงคะแนนเสียงให้กับรีพับลิกันนะก็ด่ากันไปด่ากันมาโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นนะครับ ในการหาเสียงการเลือกตั้งประธานาธิบดีอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ในขณะที่ไนจีเรียวอนยุติการชุมนุมไม่พูดถึงเหตุกราดยิง การชุมนุมของหน่วยความ การประท้วงนะฮะซึ่งผู้ชุมนุมเนี่ยประท้วงหน่วยความมั่นคงของรัฐบาลไนจีเรียที่ดำเนินเกินดำเนินมากว่า สองสัปดาห์ ลุกลามกลายเป็นสถานการณ์รุนแรงจากทหารเปิดฉากนะครับยิงใส่ผู้ชุมนุมที่รวมตัวกันหลายพันคนในกรุงลากอสส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบสองศพนะก็หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภัยธรรมชาติภัยการเมือง นะครับแล้วก็การตายของคนจำนวนมากเกิดขึ้นในระหว่างนี้สังเกตให้ดีนะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะทุบสถิติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น แล้วนะครับตอนนี้นะครับในขณะที่เอเชียกลายเป็นภูมิภาคที่สองของโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบ ล้านรายต่อวัน นะครับเอเชียเป็นภูมิภาคนะครับที่สองของโลกรองจากลาตินอเมริกา นะครับที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สิบ ล้านราย นะครับเอเชียเป็นภูมิภาคอันดับสองของโลกที่ถูกจัดในอยู่ในกลุ่มที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนักรองจากลาตินอเมริกัน นะครับโดยวัดจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สิบ ล้านคน โดยประเทศที่ ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วคืออินเดียนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมเฉลี่ยกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ราย นะครับมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ล้านตาม หลังสหรัฐอเมริกาส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับคิดเป็นหนึ่งในสี่ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกนะครับที่มีอยู่ สี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านคน ขณะที่ยอดเสียชีวิตอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งล้านเข้าไปให้เอเชียอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คน คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมซึ่งรวมถึงยอดผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูง แต่ภาพรวมภูมิภาคนะครับในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ก็ถือว่าดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อรายวันชะลอตัวลงโดยเฉพาะในอินเดีย ต่างจาก ยุโรปแล้วก็ อเมริกาเหนือที่ยอดผู้ติดเชื้อรายวันยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดนะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยรวมนะครับโดยภาพรวมเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงหนัก เอเชียกลับกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งเพราะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหนักโดยเฉพาะในฝั่งของอินเดีย การติดเชื้อหนักลักษณะเช่นนี้ส่งผลกระทบทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองในหลายประเทศเกิดการประท้วงเกิดขึ้น เพื่อล้มล้างรัฐบาลโดยอ้างความแล้งแค้นความยากจน เป็นประเด็นสำคัญในการล้มการปกครองซึ่งหลักนี้เป็นหลักที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในหลายๆประเทศหลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นการต่อสู้กันระหว่างโจไบเดนกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังคงต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องฮะประเด็นโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ในเชิงงานสังเคราะห์ผมย้ำอยู่เสมอสหรัฐอเมริกาเปิดยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามทางอาวุธโดยมียุทธศาสตร์สำคัญคือ นะครับชาตินิยมนะครับแล้วก็การเลือกตั้งจะชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในระหว่างนี้ทำให้สถานการณ์ของโลกจึงตกต่ำลงมาเรื่อยๆทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเสร็จลงไม่เกินสองเดือนนั่นหมายความว่าประมาณวันที่สิบห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นต้นไปข้ามไปจนถึงวันที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์โดยรวมก็เริ่มจะดีขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจสังคมและก็การเมือง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธานที่หานมุ่ง หมายพดุง ยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกไมนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัง คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดของไทย